เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
พร้อมแล้วก็ on the way สักการะแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเลยพี่สันติพี่ยอด
ครับ
พี่พอรู้ประวัติของหลวงพ่อปากแดงไหม
รู้คร่าวๆครับท่านมาจาก จากเวียงจันทร์
อืม
นะครับก็มาประดิษฐานมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปีละ
อืมครับ
นะครับก็ในพื้นที่ของวัดเนี่ยหลวงพ่อปากแดงนี่มีทั้งหมดประมาณแปดไร่
อืม
ที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยคือจากจากชาวบ้านเขา ท่านไปเข้าฝัน
โอ้ครับ
นะครับแล้วก็ ก็เลยไป เชิญอัญเชิญท่านมาประดิษฐ์อยู่ที่นี่
อื
ประดิษฐานที่นี่
เพื่อเป็นที่
ม
ให้เป็นที่สักการะบูชาของชาวจังหวัดนครนายกนะฮะก็ก็
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวนครนายกนะครับที่ท่านได้มาดูแลท่านได้มาโปรด
ครับ
ให้ ดูแลกัน ชาวบ้านนครนายกทั้งหมดเนี่ยจึงเลยอยู่อยู่เย็นเป็นสุขกันมาโดยตลอดครับ
อืมครับ
ก็ใครมาเที่ยวที่นี่ก็จะต้องมาแวะ
สักการะที่นี่เนาะโอ้
สักการะที่นี่ก่อนที่จะไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านไปอะไร
ใช่
ใช่ไหม
ฮะ
วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้า โหอากาศดีว่ะพี่
เย็น
นะ
เย็นสบาย
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดี
ค่ะ
บสวัสดี
พี่ลัค
สวัสดี
ครับ
นา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยพี่ครับนี่ก็คือพี่ลัคนานะครับท่านผู้ชมครับพี่ลัคนาเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ
ก่อนอื่นพี่ต้องขอยินดีต้อนรับนะคะรายการ Biker on the way นะคะชื่อมาเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ
อุ้ย ขอบคุณครับ
คือคือว่าความประทับใจของของพี่นะคะเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นฝายเป็นฝายน้ำล้นนะคะเป็นฝายเพียงเล็กๆแค่นั้นเก็บกักน้ำได้หน่อยเดียวทีนี้พระองค์ท่านดำริว่าขอพระองค์ท่านเนี่ยจะต้องสร้างเขื่อนตัวนี้ให้ได้เพราะว่าเขื่อนตัวนี้ถ้าสร้างแล้วอ่ะน้ำเนี่ยจะมาจากเขาใหญ่นะคะคือน้ำเนี่ยมาจากเขาใหญ่แล้วเวลาฝนตกทุกปีเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอมาแล้วก็ไป
ครับ ครับ อืม ครับ
ใช้อะไรไม่ได้เลยน้ำท่วมตลอดทั้งปีค่ะใช้อะไรไม่ได้เลยมันเหมือนพอลงมาแล้วก็ไปไปเลยหายไปเลยราษฎรแถวนี้มีความเป็นอยู่แบบกันดารมาก แต่พอหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วอ่ะ โอ้โห ถามว่าผลประโยชน์นี้มากมายมหาศาลมากใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
พอสร้างเสร็จแล้วได้ยินไหมคะว่าผลประโยชน์มากมายมหาศาลมากน้ำไม่ทนท่วมปีแรกเราเก็บกักน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปีแรก
น้ำไม่เคยท่วม
อืม
เลย เนี่ยนะคะเพราะน้ำล้นล้นมากเลยจนเราต้องระบายสปริงเวย์
ครับ การ on the way ตามรอยเท้าพ่อของผมมาที่จังหวัดนครนายกเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ลัคนามากๆเลยนะครับ
ยินดีนะคะยินดี
แล้วเดี๋ยวผมจะพาพวกพี่ไปตามรอยกันต่อศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติครับกับพวกเรา Biker on the way ขวาหน่อยครับขวาหน่อยซ้ายไปซ้ายไป นี่ก็คือศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่แสดงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ผมและพวกพี่ๆกลุ่ม biker ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ศูนย์นั่นก็คือพี่อ้อนะเพื่อที่เราจะมาเรียนรู้ว่าศูนย์ที่นี่เนี่ยเขาได้ทำอะไรบ้างนะครับพร้อมยัง พร้อม On the way สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือพวกพี่ๆกลุ่ม biker จังหวัดนครนายก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่ออ้อนะคะ
ครับ
หรือคณิษฐาขันชลีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำโครงการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อ เพราะเหตุใดทำไมพระองค์ท่านถึงอยากมีที่ดินในจังหวัดนครนายก ก็เพราะว่าหนึ่งจังหวัดนครนายกอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ ดังนั้นเนี่ยก็พระองค์ท่านมีรับสั่งว่าอยากให้มีพื้นที่สักที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครนายก เป็นที่ดินแปลงไหนก็ได้ที่ชาวบ้านไม่ทำการเกษตร นะคะคณะทีมงานก็เลยเข้ามาดูพื้นที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้ที่ดินผืนนี้เอาไว้ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสี่ ไร่ครึ่ง เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยจะมีความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราจำลองแนวคิดจากภูผาสู่มหานาที เพื่อที่จะให้คนจำง่ายก็คือแบ่งเป็นภาคเหนือกลางอีสานใต้นะคะ วันนี้มาที่นี่ที่เดียวได้เที่ยวสี่ภาคคุ้มไหมคะ
คุ้มเลยครับคุ้มมาก
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะพาไปค่ะ
คุ้มมากอ่าไปเลย
เชิญค่ะ ด้านในค่ะ
ตามพี่อ้อไปเลย
อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ระบบแสงสีเสียงค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้คนที่ได้มาศึกษาดูงานที่ศูนย์ภูมิรักษ์ได้มามองพระองค์ท่าน เห็นก็คือการดูแบบผ่านๆ เราจะเห็นพระองค์ท่านในสื่อต่างๆ ในทีวีหนังสือพิมพ์ต่างๆ แต่เราไม่มีโอกาสได้มอง
ครับ
การมองก็คือการจ้องการเพ่งเล็ง พอเรามองพระองค์ท่านผ่านรูปหล่อพระองค์ท่านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ไปมองแนวคิดของพระองค์ท่านด้านล่างทั้งหมดเลย
ถึงเหนือแล้วเจ้า
ต้องมีคนเหนือไหมคะ ต้องพูดภาษาเหนือ
นี่ผมพามาแอวเหนือเจ้า
เดี๋ยวเราจะมาดูจุดที่มันเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นจุด เรียกได้ว่าเป็นป่าต้นน้ำเป็นจุดกำเนิดเลย ก็คือในแนวคิดก็คือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อืม
จุดนี้ทั้งหมด
อ้าวพวกพี่ๆรู้ไหมว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคืออะไร นี่ก็คือภาคกลาง
ใช่ค่ะ เราจำลองเป็นพื้นที่ภาคกลางก็คือเป็นพื้นที่ราบลุ่มในเรื่องของแสดงแนวคิดของพระองค์ท่านในเรื่องของการบริหารการจัดการเกี่ยวกับดิน ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ ถึงแม้ว่าเรามีพื้นที่น้อยนิดเนี่ยเราจะจัดสรรที่ดินของเรายังไงให้เราอยู่ได้ การทำการเกษตรปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยที่นี่ถ้าเราขุดบ่อปุ๊บเนี่ยบ่อมันกินพื้นที่เราทำเป็นคลองไส้ไก่เอาไว้ รอบๆพื้นที่ของเราเลยก็ว่าได้ พอเรามีข้าวแล้วเราจำเป็นต้องมีพวกกับข้าวค่ะ ก็คือพืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรพืชไม้ผล และส่วนสุดท้ายปัจจัยหลักของมนุษย์ก็คือที่อยู่อาศัย ต้นไม้ของเรายังไม่โตค่ะ เราเอาดินมาสร้างเป็นบ้าน ถ้าต้นไม้ของเราโตปุ๊บเราก็เอาไม้มาสร้างบ้านได้ด้วย
อืมสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
คือใช่ค่ะเราสามารถปรับให้มันเข้ากับ
ครับ
พื้นที่ได้
นี่ เรามาอีสานแล้ว โอ้ย
จริงๆแล้วภาคอีสานตรงนี้เนี่ยเราจำลองเป็นแนวคิดก็คือโคกหนองนาค่ะ เป็นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ
ครับ
ปีไหนฝนดีฝนตกต้องตามฤดูกาลพระองค์ท่านก็ให้จัดตั้งธนาคารข้าว ปีไหนฝนแล้งทำนาไม่ได้ก็มีการส่งเสริมด้านการเลี้ยงปศุสัตว์ปลูกผักที่เป็นเป็นผักน้ำน้อย
อืม
นะคะ ที่บอกว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจำลองก็คือจากภูผาสุมหานาทีเขาทำนาใช่ไหมคะเขาจะขุดร่องน้ำรอบๆแปลงนาเพื่อเป็นการหลอกล่อปลาธรรมชาติมาอาศัยอยู่ปลาธรรมชาติจะช่วยจัดการศัตรูข้าว เวลาข้าวตั้งท้องเนี่ยปลาจะกระโดดกินน้ำนมข้าว เขาถึงเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยน้ำก็จะปล่อยลงสู่พื้นที่คลองไส้ไก่ด้านล่าง เรียกว่าโคกหนองนาค่ะ ก็เราลงสู่พื้นที่ภาคใต้แล้วนะคะ เป็นในเรื่องของพลังงานทดแทนค่ะ
อ๋อ
ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีโครงการนี้ค่ะ ก็เป็นโครงการแก้มลิงค่ะ แก้มลิง โครงการแก้มลิงก็คือโครงการที่ใช้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ราบลุ่ม โดยที่พวกท่านสังเกตดูลิงกินกล้วยตอนที่พวกท่านอายุห้าขวบ ค่ะ ก็เวลายื่นกล้วยให้กับลิงค่ะ ลิงจะรีบรับแล้วก็ปอกกล้วยมาเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มทั้งสองข้าง เขาสามารถกินได้ครั้งละหนึ่งหวีใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยพอเขากินหมดหวีเสร็จแล้วเขาก็ค่อยเอาออกมาเคี้ยวและกลืนลงไปในลำไส้ คล้ายๆกับน้ำเลย ถ้าน้ำมาเยอะๆไม่มีพื้นที่กักเก็บน้ำหรือว่าบ่อพักน้ำน้ำก็จะท่วมจะเปิดไปทั่วดังนั้นวิธีการทำแก้มลิงของพวกท่านก็คือการขุดคูคลองที่ตื้นเขินนะคะให้ลึกลง
แล้วในส่วนของเอ่อการติดต่อที่นี่ครับอยากให้พี่อ้อฝากนิดนึงว่า
อ่า
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านจะติดต่อมายังไงอะไรยังไงครับ
ค่ะ ถ้าอยากมาศึกษาดูงานที่นี่นะคะ ติดต่อมาที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติได้โดยตรงเลยค่ะ ก็คือที่เบอร์สามศูนย์สามเจ็ดสามแปดสี่ศูนย์สี่เก้านะคะ หรือว่า search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติค่ะ คลิกคำว่า home นะคะ จะเข้าหาเราได้โดยตรงเลย
เอาละครับ นะฮะท่านผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญนะฮะติดต่อได้นะครับที่นี่นะฮะมีองค์ความรู้นะครับเยอะแยะมากมายนะฮะสามารถที่จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับชีวิตและครอบครัวท่านได้ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อ
ค่ะ
มากๆนะครับที่ พาพวกเรามาโอ้โห สำหรับวันนี้นะครับนะ Biker on the Way ตามรอยเท้าพ่อนะครับ ผมก็มานะครับตามรอยที่จังหวัดนครนายกนะครับ กับพวกพี่ๆกลุ่ม biker ท้องถิ่นนะเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกนะครับ ของพวกพี่ๆกันเลยว่าแต่ละท่านเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะฮะอ่ะเริ่มจากพี่ชาติเลยครับ
ได้ได้มาตามรอยพระองค์ท่านเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ย สร้าง สิ่งที่มหัศจรรย์อัจฉริยะ มากๆนะครับที่มอบให้กับชาวเป็นมรดกให้กับชาวนครนายกไว้นะครับ
นี่ก็เป็นความรู้สึกของพี่ชาตินะครับ ต่อมาพี่สันติครับ
พระองค์ท่านให้ความเมตตา ได้มาสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลให้ชาวนครนายกได้มีรายได้มีอาชีพ
ครับ พี่ยอดครับ
รู้สึกยินดีแล้วก็ขอกล่าวต้อนรับ ทาง ทีมงานทั้ง biker ทั่วประเทศและถึงรวมถึงประชาชนทุกท่าน นะครับที่ถ้ามีโอกาสได้มาเยือนนครนายกพวกผมยินดีดูแลต้อนรับ อย่างเป็นแบบพี่น้องนะครับ ถ้ามีโอกาสเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้นะครับ Biker on the Way ตามรอยเท้าพ่อนะฮะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกับรายการ Biker on the Way ได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงเย็นทางช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ
On the way.
Amarin Tiwi.